สี่พันหกร้อยสิบแปด หลังจากที่ยุงเลือดชนิดนี้ได้รับการปลูกฝังเป็นพิเศษแล้วมันจะถูกควบคุมโดยจิตใจของหยูอี้เว่ยอย่างกัดคนพวกมันจะไม่ดูดเลือดจากร่างกายมนุษย์แต่จะหลั่งเฉพาะสารพิษที่เพาะเลี้ยงเข้าสู่ร่างกายมนุษย์เท่านั้นสารพิษนี้มีอยู่ในปริมาณมากในเลือดที่เน่าเสียของยุงในเลือดยุงในเลือดจึงอุดมไปด้วยสารพิษนี้สามารถทำให้กล้ามเนื้อทั่วร่างกายอ่อนแอและอ่อนแอสมองเวียนหัวความสามารถในการตอบสนองและความสามารถในการตัดสินจะแย่กว่าปกติมากกว่า สองถึงสาม ตัวอาจทำให้มีไข้สูงและสับสนได้ในปริมาณที่มากพอสารพิษก็อาจถึงตายได้เช่นกันภายใต้สถานการณ์ปกติหยูอี้เว่ยไม่ได้ใช้ยุงเลือดชนิดนี้เพื่อฆ่าคนแต่ใช้ยุงเลือดชนิดนี้เพื่อสร้างกับดักสำหรับลูกค้าเป้าหมายในการฆ่าหมูหยูอี้เว่ยจะเลือกลูกค้าเป้าหมายก่อนจากนั้นจึงใช้รูปลักษณ์ภายนอกเป็นจุดเริ่มต้นโดยอ้างว่าอีกฝ่ายมีหายนะที่นองเลือดและแม้แต่วิญญาณชั่วร้ายก็ยังเอนกายอยู่อย่างไรก็ตามหากอีกฝ่ายไม่รู้สึกอึดอัดในร่างกายเขาจะสงสัยในคำพูดของเขาเป็นธรรมดาหยูอี้เว่ยไม่กลัวความสงสัยของอีกฝ่ายหากอีกฝ่ายไม่เชื่อเขาจะฉวยโอกาสปล่อยยุงเลือดอย่างเงียบๆและปล่อยให้ยุงเลือดกัดอีกฝ่ายหนึ่งหลังจากที่อีกฝ่ายถูกยุงเลือดกัดแล้วจะใช้เวลาไม่นานที่ทั้งบุคคลจะปรากฏตัวขึ้นในสภาวะสับสนและแม้แต่การเดินก็ยังทำให้ขาของเขาอ่อนแรงและดวงตาของเขามืดลงสถานการณ์แบบนี้คล้ายกับสิ่งที่เรียกว่าวิญญาณชั่วร้ายหรือความรู้สึกของผีในร่างกายด้วยวิธีนี้อีกฝ่ายจะนึกถึงคำพูดก่อนหน้าของเขาโดยธรรมชาติและค่อยๆเริ่มเชื่อในสิ่งที่เขาพูดนอกจากนี้ผู้คนในรัฐนี้ยังมีแนวโน้มที่จะชนล้มพลิกคว่ำหรืออุบัติเหตุทางรถยนต์เป็นอย่างมากและหากพวกเขาอยู่ข้างนอกพวกเขาจะถูกคนเดินเท้าและยานพาหนะอื่นๆชนได้ง่ายหากลูกค้าได้รับบาดเจ็บจะมองเห็นเลือดได้ง่ายจึงสอดคล้องกับภัยพิบัติโลหิตที่เขากล่าวไว้ก่อนหน้านี้หลังจากประสบการณ์ส่วนตัวแล้วลูกค้าส่วนใหญ่จะตื่นตระหนกและเลือกเส้นทางโดยคิดว่าหยูอี้เว่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญจริงๆและเลือกที่จะเชื่อคำพูดของเขาอย่างไม่มีเงื่อนไขและขอความช่วยเหลือจากเขาไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตามแก้อ่อนเพลียและหยูอีกด้วยอี้เว่ยยังมียาแก้พิษชนิดพิเศษในยุงในเลือดเมื่อลูกค้าขอความช่วยเหลือจากเขาเขาจะเรียกเก็บค่าธรรมเนียมก้อนโตก่อนแล้วจึงทำพิธีปลอมเสร็จพิธีเขาขอให้ลูกค้านอนีขหิสระอาแก้วนอนีขหิโทสระอามาหนึ่งแก้วแล้วจุดไฟยันที่เขียนโดยเขานอที่นั้นแล้วโรยขี้เถ้าของยันลงในน้ำที่ลูกค้าเตรียมไว้เองแล้วปล่อยให้เขาดื่มเข้าไปในกระบวนการขว้างขี้เถ้าลงในถ้วยเขาจะใช้อาการตาบอดทั่วไปของนักมายากลเพื่อวางยาแก้พิษลงในน้ำอย่างเงียบๆเพื่อที่ว่าตราบใดที่ลูกค้าดื่มน้ำถ้วยนี้อาการไม่สบายทั้งหมดจะหายขาดอย่างไรก็ตามลูกค้าไม่ทราบว่าทั้งหมดนี้เป็นกับดักของเขาจริงๆเนื่องจากลูกค้าได้สัมผัสกับกระบวนการทั้งหมดเป็นการส่วนตัวจากดีไปชั่วและจากเลวไปสู่ดีพวกเขาจะคิดว่าบุคคลนี้เป็นปรมาจารย์ของเทพเจ้าจริงๆและตั้งแต่นั้นมาพวกเขาจะเคารพและเคารพเขาอย่างสูงหยูอี้เว่ยใช้วิธีนี้เพื่อหลอกลวงคนรวยจำนวนมากบนเกาะฮ่องกงและเขาทำเงินได้มากแล้วตอนนี้เขาวางแผนที่จะใช้วิธีนี้เพื่อตั้งค่าชุดสำหรับเย่เฉินในขณะนี้เขาคิดกับตัวเองว่าตราบใดที่นามสกุลเย่สามารถมองเห็นเลือดและปล่อยให้เขาคุกเข่าบนพื้นและขอให้ฉันช่วยเขาแก้ปัญหา เฟยเอ็กซินจะมองมาที่ฉันด้วยความชื่นชมอย่างแน่นอนและที่ในเวลาเดียวกันเขาจะผิดหวังอย่างมากกับนามสกุลเย่ฉันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนนามสกุลเย่และกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญฮวงจุ้ยของเฟยเอ็กซิน ตอนที่ สี่พันหกร้อยสิบเก้า เย่เฉินสั่งสอนหลังจากตัดสินใจใช้เย่เฉินเพื่อเปิดมีดหยูอี้เว่ยก็ใช้กริชเฉือนปลายนิ้วชี้ของมือซ้ายด้วยมีดสั้นเมื่อเลือดไหลออกเขาก็หยดเลือดลงในภาชนะที่เปื้อนเลือดยุงทันทีทันทีที่เลือดสดหยดลงในภาชนะส่วนของตัวอ่อนของยุงในเลือดที่ลอยอยู่บนชั้นบนสุดของเลือดได้ข้ามผ่านกระบวนการของยุงธรรมดาที่กลายเป็นดักแด้โดยตรงและปีกที่เกือบจะโปร่งใสคู่หนึ่งปรากฏขึ้นในทันทีหลังจากนั้นยุงเลือดเหล่านี้ก็บินออกจากภาชนะทีละตัวบินเป็นวงกลมเหนือหัวของหยูอี้เว่ยสามเมตรเนื่องจากยุงในเลือดมีขนาดเล็กมากเมื่อยุงเลือดเหล่านี้บินอยู่บนท้องฟ้าคนอื่นจึงไม่สามารถตรวจจับได้ด้วยตาเปล่าอยู่อี้เว่ยใช้สูตรพิเศษเพื่อขับไล่กลุ่มเลือดยุงให้บินไปทางวิลล่าทันทีในเวลานี้ในห้องนั่งเล่นของวิลล่าเย่เฉินกำลังคุยกับเฟยเอ็กซินช่วงเวลาที่ยุงเลือดมากกว่ายี่สิบตัวเข้ามาในวิลล่าผ่านรอยแตกของประตูเย่เฉินก็สังเกตเห็นความผิดปกติแล้วแม้ว่าคนอื่นจะไม่ได้ยินกลิ่นเลือดพิเศษแต่สำหรับมาเวนเย่มันเป็นไปไม่ได้ที่จะหลบหนีจากสายตาของเขาเมื่อเขาสังเกตเห็นว่ามียุงเลือดมากกว่ายี่สิบตัวบินผ่านเย่เฉินเดาว่านี่คงเป็นวิถีทางของทูตของหยูอี้เว่ยอย่างไรก็ตามอัตราการตายของยุงในเลือดนี้ยังคงเลวร้ายยิ่งกว่ายุงสีดำของหยูจิงไห่พ่อของเขาและแมลงกูกูที่เกิดของอาจารย์ส่วนเฟิงเหนียนอย่างไรก็ตามในกรณีที่เย่เฉินกล่าวกับเฟยเอ็กซินว่าคุณเฟยโปรดช่วยฉันเตรียมชาสักถ้วยเฟยเอ็กซินไม่ได้คิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้และพยักหน้าทันทีและกล่าวว่าฉันจะไปดูที่ห้องชาควรจะมีที่นี่คุณเย่โปรดรอสักครู่เย่เฉินพยักหน้าเล็กน้อยเขาไม่ต้องการดื่มชาจริงๆแต่ต้องการนำเฟยเอ็กซินออกไปด้านหนึ่งเป็นการสะดวกสำหรับเขาที่จะทำด้วยตัวเองและในทางกลับกันมันสามารถหลีกเลี่ยงการบาดเจ็บจากอุบัติเหตุได้เมื่อเฟยเอ็กซินลุกขึ้นมองหาห้องน้ำชากลุ่มยุงเลือดก็สูงถึงสองเมตรเหนือศีรษะของเย่เฉินยุงในเลือดตื่นตัวมากพวกมันไม่ได้บินตรงไปที่เย่เฉินแต่บินไปที่หัวของเย่เฉินก่อนพยายามลอบโจมตีเย่เฉินจากจุดบอดในสายตาของเย่เฉินอย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าสิ่งนี้จะมีอัตราความสำเร็จที่สูงมากเมื่อเทียบกับคนทั่วไปต่อหน้าเย่เฉินมันเป็นเด็กมากกว่ากุมารเวชศาสตร์ในเวลานี้เย่เฉินยกมือขึ้นเล็กน้อยและพลังวิญญาณก็ออกมาจากร่างกายของเขายุงเลือดมากกว่ายี่สิบตัวที่จ้องมองกันและกันสูญเสียความสามารถในการเคลื่อนไหวในทันทีและพวกมันก็ถูกแช่แข็งในอากาศราวกับว่าเวลาหยุดนิ่งหลังจากนั้นเย่เฉินคว้าอากาศด้วยมือใหญ่ของเขาและยุงมากกว่ายี่สิบตัวถูกจับอยู่ในฝ่ามือของเขาเย่เฉินเหลือบมองลงและอดไม่ได้ที่จะหัวเราะเบาๆมันเป็นลูกชายของหยูจิงไห่จริงๆและสิ่งที่พวกเขาสองคนเล่นนั้นคล้ายกับลูกบอลต้องบอกว่าเย่เฉินวางแผนที่จะเปลี่ยนยุงเลือดเหล่านี้เป็นผงโดยตรงอย่างไรก็ตามเขามีความคิดอย่างรวดเร็วและแอบพูดว่าในเมื่อเด็กคนนี้ชอบเล่นกับยุงมากทำไมคุณถึงไม่สนุกกับเขาล่ะดังนั้นเย่เฉินจึงมองไปที่ยุงในเลือดในมือของเขาและใส่พลังวิญญาณของเขาเข้าไปในยุงในเลือดทันทีทันทีหลังจากนั้นฉันเห็นยุงเลือดเหล่านี้เหมือนลูกโป่งที่ระเบิดขยายออกจากร่างกายที่มีความยาวน้อยกว่าหนึ่งเซนติเมตรทันทีและในที่สุดก็มีขนาดเท่าตัวต่อ มันพองตัวขึ้นหลายสิบครั้งในทันทีทำให้การปรากฏตัวของยุงเลือดเหล่านี้น่าเกลียดอย่างยิ่งในทันทีเพียงเพราะถูกห่อหุ้มด้วยออร่ายุงเลือดเหล่านี้จึงเป็นเหมือนตัวอย่างที่ไม่ขยับเขยื้อนในเวลานี้ช่วยแชร์ด้วยค่ะตอนที่ สี่พันหกร้อยยี่สิบ ต้องจัดการ เย่เฉินมองไปรอบๆในห้องนั่งเล่นและพบขวดกระเบื้องประดับตกแต่งดังนั้นเขาจึงใส่ยุงจำนวนมากลงในขวดทันทีในเวลานี้เฟยเค็กซินเข้ามาพร้อมกับถ้วยชายิ้มและพูดกับมาเวนเย่ว่าคุณเย่ฉันเตรียมชาดำไว้ให้คุณแล้วคุณสามารถลองได้ขอบคุณเย่เฉินยิ้มเล็กน้อยจิบจากถ้วยน้ำชาแล้วพูดด้วยรอยยิ้มว่าชานี้ดีมันควรจะเป็นชาดำที่ดีที่สุดในตลาดดูเหมือนว่าหลิวเจียหุยจะไม่สนใจน้อยลงในครั้งนี้เฟยเค็กซินพยักหน้าและยิ้มและกล่าวว่าท้ายที่สุดคุณเย่เป็นผู้สั่งคุณคุณหลิวเขาคงไม่กล้าละเลยเขาอย่างแน่นอนในเวลาเดียวกันอยู่อี้เว่ยในบ้านก็รู้สึกแย่เล็กน้อยยุงเลือดที่ปรากฏตัวครั้งสุดท้ายหลังจากดื่มเลือดของเขาเชื่อมโยงกับจิตสำนึกของเขาซึ่งเป็นสาเหตุที่ยุงเลือดเหล่านั้นสามารถเชื่อฟังคำสั่งของเขาได้แต่ตอนนี้เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างเขากับยุงเลือดเหล่านั้นได้หายไปแล้วและเขาไม่รู้สึกถึงการมีอยู่ของมันอีกต่อไปแม้ว่ายุงเลือดจะดูไม่เด่นแต่ก็มีราคาแพงมากมีถิ่นกำเนิดในประเทศไทยและได้รับการปลูกฝังโดยหมอผีไทยด้วยน้ำมันจากศพมนุษย์เนื่องจากความยากในการเพาะปลูกและให้ผลผลิตต่ำมากราคาจึงสูงมากอยู่อี้เว่ยยังใช้เงินเป็นจำนวนมากเพื่อซื้อชุดจากประเทศไทยแอดโชยซิสที่ ดีแท็กออนไลน์คุ้มกว่าและประเด็นสำคัญคือเมื่อหมอผีไทยขายยุงเลือดชนิดนี้พวกเขาจะใช้วิธีพิเศษในการกรองยุงเลือดตัวผู้ดังนั้นยุงทั้งหมดที่อยู่อี้เว่ยซื้อเป็นยุงตัวเมียทั้งหมดและยุงตัวเมียไม่ดูดเลือดมันไม่สามารถแพร่พันธุ์ได้ดังนั้นสำหรับอี้เว่ยยุงเลือดทุกตัวมีค่ามากและอยู่อี้เว่ยปล่อยยุงเลือดมากกว่ายี่สิบตัวในลมหายใจเดียวซึ่งคิดเป็นครึ่งหนึ่งของยุงในเลือดทั้งหมดของเขาอยู่อี้เว่ยไม่กล้าที่จะปล่อยยุงเลือดที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งดังนั้นเขาจึงวางแผนที่จะเข้าไปในวิลล่าเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้นเขาคิดกับตัวเองว่าหากเย่เฉินมีความสามารถในการกำจัดยุงในเลือดได้จริงเขาจะต้องเปลี่ยนกลยุทธ์ของเขาไม่เช่นนั้นเมื่อยุงเลือดเหล่านี้ถูกกำจัดเขาจะประสบกับความสูญเสียอย่างหนักดังนั้นก่อนที่ขบวนรถของหลิวเจียหุยจะมาถึงเขาเดินไปที่วิลล่าเคาะประตูและเดินเข้ามาโดยไม่รอให้คนข้างในตอบทันทีที่เขาเข้าไปในวิลล่าหยูอี้เว่ยเห็นเย่เฉินนั่งอยู่บนโซฟากำลังดื่มชาในเวลานี้ไม่มีร่องรอยของยุงในเลือดในห้องนั่งเล่นทั้งหมดสิ่งที่แปลกไปกว่านั้นคือแม้แต่กลิ่นเลือดพิเศษของยุงเลือดทำให้เขารู้สึกไม่ได้กลิ่นเลยอยู่อี้เว่ยไวต่อกลิ่นประเภทนั้นมากที่สุดแม้จะเพียงเล็กน้อยแต่เขาก็สามารถตรวจจับได้ทันทีอย่างไรก็ตามไม่มีร่องรอยของยุงเลือดในวิลล่านี้เลยซึ่งทำให้เขางงงวยอย่างยิ่งในตอนนี้เย่เฉินถามด้วยความสนใจอย่างมากอาจารย์หยูท่านมาทำอะไรที่นี่เมื่อไม่ได้เตรียมพิธีข้างนอกท่านต้องการดื่มชาด้วยกันไหมหยูอี้เว่ยระงับความประหลาดใจ และความงงงวยในหัวใจของเขาขมวดคิ้วที่เย่เฉินและพูดอย่างเย็นชาว่าฉันคิดว่ามันน่าสมเพชสำหรับคนอย่างคุณที่กำลังจะได้รับภัยพิบัตินองเลือดและฉันไม่อยากตายจริงๆอยู่อี้เว่ยพูดอย่างเย่อหยิ่งทำไมเจ้าไม่ทำเช่นนี้ขอคำนับและขอโทษข้าด้วยข้าจะปล่อยวางในสิ่งที่เกิดขึ้นยังไงก็ตามข้าจะส่งเครื่องรางวิเศษไปทำลายภัยพิบัติของเจ้าเย่เฉินยิ้มเล็กน้อยและพูดอย่างจริงจังอาจารย์หยูขอบอกความจริงแก่ท่านว่าข้าสามารถใช้เทคนิคฮวงจุ้ยได้ไม่มากก็น้อยข้าเห็นว่าท่านประมาไม่มีเจ้านายหนอนไหมของคุณมีสีดำริมฝีปากเป็นสีม่วงที่สำคัญคือคิ้วซ้ายถักแน่นคิ้วขวาก็กระจัดกระจายและในแวบแรกมันก็จะหงุดหงิดและหงุดหงิดและกว่าอย่างคุณนี่ช่างน่าสมเพชเสียจริงหยูอี้เว่ยเยาะเย้ยเด็กผู้ชายอย่ากลัวที่จะวาบลิ้นของคุณเมื่อคุณพูดใหญ่เย่เฉินพูดอย่างมีความสุขฉันไม่ได้พูดมากเธอหน้าตาแบบนี้ฉันแค่คิดเลขในใจคุณสิ่งที่น่ากังวลที่สุดในตอนนี้คืองูหนอนหนูและมดช่วยแชร์ด้วยค่ะ